สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ จะเป็นคลิปนะฮะที่จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะครับ แต่ผมเองก็ไม่ได้ เป็นผู้เก่งกาจสามารถอะไรนะฮะที่จะต้อง มานั่งพูดคุยเป็นฉากๆๆได้นะต้องบอกก่อน นะครับ ผมเอาข้อมูลมาจากนะครับหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจเองเนี่ยนะครับเขาก็เอาข้อมูลมาจากนะครับ ศูนย์วิจัยนะฮะกสิกรไทยนะครับ ก็วันนี้นะฮะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับกำลังจะบอกว่า กสิกรเนี่ยเขาบอกว่า ปีหน้านะครับคือปี64เนี่ย มันเป็นจุดที่ผ่านพ้นจุดต่ำสุดของ ธุรกิจอสังหาไปแล้ว นะคือตลาดที่อยู่อาศัยเนี่ยปี64เนี่ยมันพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วคือ จุดต่ำสุดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ ไตรมาส3ของปี63เนี่ยนะฮะเดือน7เดือน8เดือน9เนี่ยนะฮะมันเป็นจุดต่ำสุดหรือช่วงกลางๆปีเนี่ยนะครับ หลายๆคนมักจะถามว่า พี่ซื้อได้ยังตอนนี้อสังหานะครับ ผมเองก็ต้องบอกว่าจากคำตอบของผมอ่ะมันไม่ได้ เป็นคัมภีร์ที่ทุกคนจะต้องเชื่อนะเพราะผมเองก็คือ คนทั่วไปนี่แหละ <laughs> เพียงแต่ว่ามาทำช่อง YouTube เท่านั้นเอง นะครับ แต่ว่าผมอาจจะมีประสบการณ์ในแวดวงอสังหาแล้วก็ประสบการณ์ในฐานะที่ผมทำธุรกิจที่ปรึกษาการเงินนะครับผมก็เห็นลูกค้ามาเยอะแล้วก็คือพูดง่ายสัมผัส real sector จริงๆอ่ะสัมผัสจากลูกหนี้แบงก์จริงๆนะครับและก็สัมผัสกับธนาคารจริงๆสัมผัสกับคนที่ต้องการซื้อนะฮะคนที่ต้องการซื้ออสังหานะครับหรือว่า เจ้าของโครงการที่ไปไม่รอดนะ ก็กำลังจะบอกว่า ผมเห็นตรงกันกับกสิกรนะว่าปีหน้าเนี่ยมันเลยจุดต่ำสุดไปแล้ว คือเนี่ยช่วงเนี้ยจริงๆผมแนะนำหลายๆคนให้เริ่มสนใจที่จะซื้ออสังหาเนี่ยให้เริ่มซื้อได้ตั้งแต่ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะแต่ว่าผมว่าก็ยังอยู่ได้จนถึงปลายปีนี้ก็ยังหาซื้ออยู่ได้นะอสังหาสำหรับคนที่ต้องการซื้อจริงๆที่อยู่อาศัยนะหรือว่าจะซื้อเพื่อการลงทุนก็ได้นะแต่ว่า เน้นว่าใช้คำว่าลงทุนนะฮะอย่าบ้าระห่ำในการ กู้เพื่อลงทุนอันนั้น คือทำได้แหละแต่ว่าอย่าบ้าเกินไปนะครับคนนึงกู้พร้อมๆกัน 7-8 ห้องพร้อมๆกันยื่นพร้อมกัน 7-8 ธนาคารอะไรเงี้ย ผมว่ามันบ้ามากเกินไปแบบนั้นนะแต่ว่า กำลังจะบอกว่ามันเป็นจุดต่ำสุดแล้วนะฮะในปีนี้นะครับปีหน้ามันไม่น่าจะต่ำกว่านี้แล้วล่ะนะทีนี้หลายคนบอกว่ามันจะถูกลงกว่านี้ไหมคือผมมักจะยกตัวอย่างว่าอย่างนี้ เหมือนคนเนี่ยนะครับเวลาไปเดินตามห้างก็เห็นไหมมันจะมีกระบะ แล้วมีเสื้อผ้าอยู่แล้วบอกว่าเนี่ยทั้งกระบะเนี่ยตัวละ100สมมตินะ คนก็เข้าไปคุยกันเต็มเลยนะคนไปคุยกันเต็มเลย คุยไปสักประมาณ2ชั่วโมงอะนะสมมติเต็มกระบะเลยนะมีคนเข้าไปคุยสัก2ชั่วโมงนะ ไอ้ที่มันเต็มกระบะอยู่มันก็จะไม่ค่อยเต็มกระบะละมันก็จะเหลือ ตีซะว่าครึ่งหนึ่งหายไปครึ่งหนึ่งละ นะไอ้ห้างมันก็ลดราคาอีกนะ จากตัวละ100เหลือตัวละ80บาทนะ คนมันก็เข้าไปคุยกันอีก แต่คือแค่ลดราคาแค่100นี่ก็ถูกกว่าปกติทั่วไปค่อนข้างเยอะแล้วนะผมก็เลยจะบอกว่ายิ่งคุณซื้อช้า เท่าไหร่เนี่ย ของดีราคาถูกอ่ะมันจะเหลือแต่ของไม่ดีราคาถูก <laughs> พอเข้าใจป่ะ คือของดีราคาถูกอ่ะมันคนเอาไปแล้วเขาไม่รอไงเขาบอกเอ้ยแค่นี้เขาโอเคแล้วแหละ ไม่เป็นต้องรอราคาต่ำกว่านี้นะแต่ว่า ตอนสิ้นปีเนี่ยหรือว่าต้นปีอาจจะมีของถูกกว่านี้ลงไปอีกแต่มันก็อาจจะไม่ดีแล้วเพราะว่าของดีคนเขาเลือกหมดแล้วทำเลดีๆราคาแบบโอ้โหสุดยอดเลยต้องรีบวางเงินจองเงินดาว แต่ตอนหลังๆไอ้ที่เหลือๆนี่คือมันถูกจริงๆแหละแต่ว่าทำเลไม่ดีแล้วแล้วก็โครงการก็ไม่ได้เรื่องนะห้องก็ไม่ได้เรื่อง นะ จัดวางห้อง คือพูดง่ายไม่ดีอ่ะนะแต่ว่าราคามันถูกคุณจะซื้อหรือเปล่าล่ะนะคืออสังหาเนี่ยนะครับสำคัญที่สุดคือถ้ามันไม่ work อย่าไปซื้อนะอสังหานี่ผมบอกเลยว่าถ้าดูแล้วมันไม่ work อย่าไปซื้อ เพราะโอกาสที่คุณจะติดมือไปตลอดชีวิตค่อนข้างสูงนะฮะ ถ้าไม่ดีอย่าไปซื้อเลยนะผมเตือนเลยนะเพราะว่าผมเห็นมาเยอะไงบางคนแบบเฮ้ยมันถูกดีนะซื้อ ถ้าไม่ดีอย่าไปซื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นด้วยกับกสิกรนะศูนย์วิจัยกสิกรที่บอกว่า ปี64เนี่ยมันเลยจุดต่ำสุดไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่สนใจอสังหาผมว่าก็รีบซื้อได้แล้วล่ะตอนนี้นะก่อนที่จะหมดของดีราคาถูกนะ แล้วก็มาดูภาพตลาดอสังหา ในปี64กันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับข้อมูลนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ เขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่านะครับกสิกรไทยมองตลาดที่อยู่อาศัยปี64พ้นจุดต่ำสุด คาดเปิดโครงการใหม่ 7.5 หมื่นหน่วยนะครับ นะ เขาบอกว่านะครับธุรกิจอสังหาที่อยู่อาศัยปี64ยังคงทรงตัว อยู่ในระดับใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมานะ ขออนุญาตอ่านเลยนะฮะขออนุญาตอ่านเลยนะแล้วก็จะอาจสอดแทรกความคิดเห็นส่วนตัวเขาไปนะขออนุญาตอ่านจริงๆนะเพราะเอาข้อมูลเขามาก็อ่านให้ฟังเลยกันนะเขาบอกว่า แนวโน้มของตลาดที่อยู่อาศัยของปี 64 เนี่ยยังมีหลายปัจจัยนะที่ต้องติดตาม โดยเฉพาะโควิดเนี่ยทั้งในและต่างประเทศที่จะเป็นตัวแปรสำคัญนะซึ่งหากทางการไทยสามารถบริหารจัดการไม่ให้เกิดการระบาดของโควิดในประเทศได้เนี่ยกอบกับสถานการณ์การระบาดในต่างประเทศไม่ได้ยกระดับความรุนแรงเนี่ย จะช่วยให้เศรษฐกิจไทยยังสามารถรักษาระดับการฟื้นตัวได้ ซึ่งจะมีผลในด้านบวกนะต่อความต้องการซื้อที่อยู่อาศัยและการลงทุนของผู้ประกอบการคือสรุปคือแม่งขึ้นอยู่กับโควิดอะนะ คือ <laughs> ต้องตั้งความหวังไว้ว่าโควิดไม่ใช่เฉพาะในไทยไทยควบคุมได้แต่ต่างประเทศยังควบคุมไม่ได้อันนี้ มันก็ยังไปไม่ได้อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือโควิดนะเขาบอกว่าการลงทุนโครงการที่อยู่อาศัย ในปีอาศัยใหม่นะในปี 64 เนี่ยผู้ประกอบการยังเผชิญกับโจทย์ที่ซับซ้อนเนื่องจากจำนวนที่อยู่อาศัยสะสมรอขายยังทรงตัวอยู่สูงในหลายประเภทและราคา นะครับ ใครดูคลิปนี้ผมบอกเลยว่าเห็นคลิปก็รู้เลยนะครับว่าคอนโดกับทาวน์เฮาส์ยังเหลืออยู่เยอะสต็อกเยอะคือคอนโดเนี่ยมันสต็อกเยอะกันมาก่อนแล้วแต่ทาวน์เฮาส์เนี่ยมันก็มีสต็อกเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันเพิ่มมาจากคนที่ ไอ้พวก developer ใหญ่ๆมันก็ไม่ทำคอนโดขายแล้วทีเนี้ยมันบอกคอนโดแม่งล้นมันก็ไม่ทำแล้วมันก็มาทำทาวน์เฮาส์ต่อคราวนี้ทาวน์เฮาส์ก็ล้นต่ออีกนะ จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ต่อนะเขาบอกว่าการลงทุนเปิดโครงการที่อยู่อาศัยปี 64 เนี่ยคาดว่าจะยังต่ำกว่า ระดับศักยภาพนะเนื่องจากตลาดที่อยู่อาศัยมีปัจจัยเฉพาะที่สั่งสมมานาน อย่างจำนวนที่อยู่อาศัยสะสมรอขายที่ยังทรงตัวในระดับสูงเนี่ยเมื่อเทียบกับความสามารถในการระบายที่อยู่อาศัยของผู้ประกอบการเนี่ยณสิ้นปี 63 เนี่ยคาดว่าจำนวนที่อยู่อาศัยรอขายสะสมอยู่ที่ประมาณ 2.17 แสนหน่วย นะครับนอกจากนี้เมื่อพิจารณาตามประเภทที่อยู่อาศัยเนี่ยพบว่าที่อยู่อาศัยทุกประเภทนะฮะมีจำนวนที่อยู่อาศัยรอขายสะสมทรงตัวในระดับสูง โดยในกลุ่มคอนโดและทาวน์เฮาส์นะฮะ มีสัดส่วนของจำนวนที่อยู่อาศัยรอขายสะสม คิดเป็นสัดส่วนสูงถึง 74% นะครับของจำนวนที่อยู่อาศัยรอขายทั้งหมดนะฮะคือ ก็ไม่เยอะนะถ้าคอนโดทาวน์เฮาส์รวมกัน 74% ที่เหลือก็เป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดก็ผมว่ามันโดยเฉลี่ยก็โอเคนะแต่ว่า โดยสรุปก็คือว่าคอนโดกับทาวน์เฮาส์เนี่ยเหลือขาย มีเขาเรียกจะเรียกว่าเหลือขายไหมคือมันมีของขายออกมาขายเยอะแต่ขายไม่หมดก็เหลือขายนะก็คือเหลือขายทั้งคอนโดและทาวน์เฮาส์ ตอนนี้มีอยู่เยอะนะสองประเภทนี้ เขาบอกว่า โดยเฉพาะนะฮะที่อยู่อาศัยประเภททาวน์เฮาส์นะฮะ ที่ในระยะหลังเนี่ยมีจำนวนรอขายสะสม เร่งตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากนะผู้ประกอบการหลายรายอย่างเช่นผู้ประกอบการพัฒนาที่อยู่อาศัยทั้งรายใหญ่และรายกลางเนี่ยจากเดิมที่ให้ความสำคัญกับการทำคอนโดขายเนี่ยก็ได้ปรับแผนการลงทุนหันไปเปิดขายทาวน์เฮาส์แทน นะทำให้ทาวน์เฮาส์เริ่มมีความเสี่ยงจากอุปทานเหลือขายสะสมเพิ่ม คือคอนโดเหลือขายเสร็จแม่งก็มาทำคอนทาวน์เฮาส์เหลือขายอีกคือ แต่ก็อย่างว่านะ developer หยุดไม่ได้นะมันก็ต้องทำขายนะมันหยุดไม่ได้ไม่งั้นมัน ผมอยู่ในวงการอสังหามา เคยเป็น ฝ่ายการเงินให้กับบริษัท property real estate อยู่1บริษัทนะเข้าไปทำอยู่พักหนึ่งรู้เลยว่ามันหยุดไม่ได้ เพราะว่า <laughs> ไม่มีเงินทำต่อถ้าไม่กู้แล้วไม่ขึ้นโครงการไปเรื่อยเงินมันจะไม่คือพูดง่ายตอนนี้คือขี่หลังเสือลงไม่ได้พวกอสังหานะส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะ เขาบอกว่า ด้วยจำนวนที่อยู่อาศัยสะสมรอขายที่สูงดังกล่าวเนี่ยส่งผลทำให้ผู้ประกอบการยังต้องเผชิญกับความยากลำบากในการทำตลาดมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากนะในปี64เนี่ยปัจจัยแวดล้อมตลาดอสังหาที่อยู่อาศัยมีความเสี่ยงสูงมาก จากภาวะเศรษฐกิจที่ยังฟื้นตัวระดับต่ำ ซึ่งมีผลต่อกำลังซื้อและความสามารถในการเข้าถึงสินเชื่อของผู้บริโภค นอกจากนี้ความท้าทายในการดึงดูดกำลังซื้อใหม่ๆเนื่องจากกลุ่มเป้าหมายถูกดูดซับไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจากการทำตลาดอย่างหนักของผู้ประกอบการและมาตรการกระตุ้นตลาดที่อยู่อาศัยรวมถึงกำลังซื้อของชาวต่างชาติน่าจะยังไม่กลับมาโอเค ตรงนี้บอกว่า คนที่ต้องการซื้อเนี่ยมันซื้อกันไปหมดแล้ว <laughs> เมื่อปีหรือ2ปีที่แล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอปี64เนี่ยคนที่ต้องการซื้อเนี่ยมันแทบจะไม่มีแล้วนะและคนที่มันต้องซื้อใหม่คือพูดง่ายเพิ่งมามีความต้องการซื้อเนี่ยมันก็ยังไม่พร้อมนะแต่คนที่มีความต้องการซื้อแล้วน่าจะกู้ผ่านเนี่ยมันซื้อบ้านซื้อคอนโดกันไปหมดแล้วเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอะเพราะว่า มันลุยกันเหลือเกินนะ developer ก็ตะลุยขายตะลุยออกโปรโมชั่นนะมันก็ทำให้กลุ่มคนอยู่กลุ่มนึงเนี่ยที่พร้อมที่จะซื้อเนี่ยเขาซื้อไปหมดแล้ว กำลังซื้อมันถูกดูดซับไปหมดแล้ว นะครับจะประมาณนั้นนะจากที่อ่านให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ขณะเดียวกันนะฮะการลงทุนโครงการ ในปี25นะครับ2564เนี่ยนะฮะผู้ประกอบการยังต้องเผชิญข้อจำกัดจากการที่สถาบันการเงินเนี่ยให้ความระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ที่ซับซ้อนสำหรับผู้ประกอบการที่อยู่อาศัย ในการทำตลาด นะภายใต้สถานการณ์ที่ผู้ประกอบการบางรายยังจำเป็นจะต้องเปิดโครงการใหม่ เพื่อบริหารจัดการรายได้ในระยะ 1-2 ปี ข้างหน้านะครับ ศูนย์วิจัยกสิกรบอกว่านะครับการเปิดโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ในกรุงเทพและปริมณฑลคงจะทรงตัวอยู่ในระดับใกล้เคียงกับปีที่แล้ว นะครับ คือ บวกลบอ่ะ 0% บวกลบ1อ่ะประมาณนั้นนะครับแล้วบอกว่าคาดว่าจะเป็นการเปิดตัวโครงการใหม่ในกลุ่มคอนโดมิเนียมหลังจากผู้ประกอบการชะลอการเปิดโครงการเพื่อระบายสินค้า ค้างขายและรักษาสภาพคล่องทางการเงินในปี 63 โดยนะฮะโครงการที่อยู่อาศัยเปิดใหม่ส่วนใหญ่จะเน้น ไปยังกลุ่มลูกค้าระดับกลางซึ่งเป็นฐานลูกค้าที่มีขนาดใหญ่ในตลาด อย่างไรก็ดีนะครับเนื่องจากปัจจัยแวดล้อมตลาดยังมีความไม่แน่นอนสูงเนี่ยทำให้แผนการลงทุนโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ยังคงมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับ ศูนย์วิจัยกสิกรยังบอกว่านะครับการเปิดโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ในระยะข้างหน้าเนี่ยผู้ประกอบการคงต้องทำความเข้าใจกับตลาดให้มากขึ้น เน้นกลุ่มตลาดผู้ซื้อชาวไทยเพื่ออยู่อาศัยจริง ที่ยังคงมีกำลังซื้อและมีความต้องการโดยเฉพาะนะจึงอาจจะต้องให้ความสำคัญกับการออกแบบที่แตกต่างโดยชูจุดเด่นในเรื่องของความคุ้มค่าต่อพื้นที่ที่เพิ่มมากขึ้นรวมถึงการปรับลดขนาดองค์กร ไม่ใช่สิปรับลดขนาดโครงการนะโทษที โดยเลือกเปิดโครงการที่สอดคล้องกับความต้องการในพื้นที่เพื่อลดความเสี่ยงและปิดการขายให้เร็วขึ้น หลีกเลี่ยงทำเลที่มีการแข่งขันและจำนวนเหลือขายสูงในหลายประเภทและระดับราคานะคือล้นน่ะมีสต็อกเหลืออยู่เยอะเช่นนะ นนทบุรีบางบัวทองรังสิตปทุมธานีบางนาเทพารักษ์เป็นต้นอันนี้คือ หลีกเลี่ยงทำเลเหล่านี้นะครับ นอกจากนี้ในระยะหลังผู้ประกอบการบางรายเริ่มหันไปจับกลุ่มผู้บริโภคในบริเวณ เขตพื้นที่รอบนอกที่มีส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายใหม่ที่จะเกิดขึ้น นะครับ และจะมีจำนวนสะสมเพิ่มขึ้นทำให้ผู้ประกอบการที่มีแผนจะเปิดโครงการในพื้นที่ดังกล่าวคงต้องประเมินสถานการณ์ตลาดเช่นกัน นะ ก็สรุปก็คือว่าเปิดโครงการรถไฟฟ้าเส้นใหม่นะ คนก็แห่ไปเปิดทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์กันอยู่ดี ก็จะล้นกันอีกอยู่ดีนะครับ เขาบอกว่ากิจกรรมซื้อขายที่อยู่อาศัยของผู้บริโภคในประเทศยังทรงตัวขณะที่กลุ่มผู้ซื้อต่างชาติอาจมีข้อจำกัดในเรื่องการเดินทางและปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ นะครับ สำหรับกิจกรรมการซื้อที่อยู่อาศัยของปี 64 เนี่ยคาดว่าน่าจะใกล้เคียงกับปี 63 เนื่องจากปัจจัยเศรษฐกิจที่กำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวจากผลกระทบโควิดนะส่งผลให้กำลังซื้อน่าจะยังไม่กลับมา ประกอบกับความกังวลต่อความมั่นคงในอาชีพโดยเฉพาะในกลุ่มผู้เริ่มทำงานหรือ first jobber นะฮะ ซึ่งถือเป็นกลุ่มลูกค้าที่สำคัญของผู้ประกอบการที่อยู่อาศัยที่คงใช้ระยะเวลาอีกสักพักกว่ากำลังซื้อและความเชื่อมั่นของผู้บริโภคดังกล่าวจะกลับมานะครับ ก็คือคนซื้อก็กังวลนะว่าจะโดนไล่ออกหรือเปล่าก็ยังไม่กล้ากู้นะยังไม่กล้ากู้ยังไม่กล้าดูบ้านนะครับจะประมาณนั้น เขาบอกว่านะครับในขณะที่กลุ่มชาวต่างชาติเนี่ยนะฮะซึ่งถือเป็นกลุ่มที่สำคัญในตลาดที่อยู่อาศัยของไทยเนี่ย นะเนื่องจากมีสัดส่วนการโอนเนี่ยนะครับสูงถึง1ใน5ของยอดโอนทั้งประเทศนะคือสรุปประเทศไทยเนี่ยนะยอดโอนทั้งประเทศไทยเนี่ยนะฮะ นะครับใน100รายเนี่ยเป็นต่างชาติสัก20ราย นะ เขาบอกว่าสำหรับการโอนกรรมสิทธิ์ของต่างชาติในปี 64 เนี่ยแม้สถานการณ์โควิดในประเทศจะดีขึ้นและกลุ่มผู้ประกอบการจะพยายามเร่งทำตลาดเพื่อดึงดูดนักลงทุนนักท่องเที่ยว หรือคือผู้งานลงทุนชาวต่างชาตินะครับให้มาซื้อเหมาเข่งนะคือแบบ big lot นะผ่านทั้งตัวแทนที่เป็นเอเย่นในประเทศปลายทางและช่องทางออนไลน์แต่คาดว่าจำนวนต่างชาติที่จะเข้ามาซื้อในระยะข้างหน้ายังคงมีข้อจำกัดอยู่ เนื่องจากข้อจำกัดในการเดินทางนะครับ เขาบอกว่าซึ่งคาดว่าส่งผลต่อเนื่องกับความเชื่อมั่นและความสามารถของผู้ซื้อชาวต่างชาติ นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องการแข่งขันของตลาดที่อยู่อาศัยในแต่ละประเทศที่น่าส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้อาศัยของชาวต่างชาติโอเคสรุปก็คือ ฝรั่งหรือจีนเนี่ยมันไม่ได้ดูประเทศไทยประเทศเดียวนะประเทศไทยไม่ได้มีประเทศเดียวที่พวกมันจะมาซื้อนะ จะเป็นสิงคโปร์มาเลฮ่องกงไม่ใช่ฮ่องกงคงไม่มีใครไปอยู่นะ สิงคโปร์มาเล นะครับเวียดนามพม่าลาวอะไรพวกเนี้ยมันยังมีคู่แข่งกับไทยแต่ว่าอินโดฟิลิปปินส์แต่ว่าผมว่าคู่แข่งกับไทยน่าจะเป็น สิงคโปร์มากกว่านะเพราะว่าเราจะขายถูกกว่าเขานะแล้วก็มาเลกับอินโดนี่กับฟิลิปปินส์ใกล้ๆเคียงกันนะใกล้ๆเคียงกัน นะครับ ศูนย์วิจัยกสิกรบอกว่านะครับ สถานการณ์ตลาดอสังหาในปี 64 เนี่ยเป็นการปรับตัวในทิศทางที่ค่อยเป็นค่อยไป เนื่องด้วยปัจจัยแวดล้อมของตลาดที่อยู่อาศัยไม่เอื้อยังไม่เอื้อนะทำให้ผู้ประกอบการยังต้องระมัดระวังการลงทุนเช่นเดียวกับกิจกรรมการซื้อขายที่อยู่อาศัยยังมีข้อจำกัดสูงทำให้ผู้ประกอบการยังคงต้องทำงานการตลาดอย่างหนัก นะครับ และเขาก็บอกว่านะครับ โดยสรุปเนี่ยนะครับ developer ทั้งหลายเนี่ยถ้าจะอยู่รอดได้ในปีนี้นะครับคือ Product คุณต้องดี Product คุณต้องได้นะอย่าไปยึดติดกับ Product เก่าๆนะครับ แล้วก็เพิ่มนะฮะ เพิ่มสิ่งที่ลูกค้าต้อง คือพูดง่ายคือ เราต้องเพิ่มความรู้สึกว่าลูกค้ามีความสุขเฮ้ยเราแถมให้มันทำให้รู้สึกดีนะหรือว่านะอีกข้อหนึ่งก็คือเราควรจะควบคุมต้นทุนการผลิตของเรา นะครับให้มันมี margin ซึ่ง มันพอรับได้นะอย่างบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ผมเคยบอกแล้วนะ ที่เก่งๆความรู้สึกผมว่าเก่งนะคือศุภาลัยกับแลนด์เฮาส์เพราะว่าเขามี กำไรขั้นต้นค่อนข้างสูงนะ margin ค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ผมขอชมเชยเลยนะเพราะว่า งบการเงินมันดูแล้วมันคือพูดง่ายนะ บางบริษัทนะ กำไรประมาณ 6% ถึง 7% นะยกตัวอย่างนะขายแสนล้านได้กำไร 7,000 ล้านสมมติ 7% นะขายแสนล้านได้กำไร 7,000 ล้านแต่แลนด์เฮาส์หรือแสนสิริเนี่ยไม่ใช่สิไม่ใช่แสนสิริสิ แลนด์เฮาส์หรือศุภาลัยเนี่ยนะครับ กำไรประมาณ 30% นะคุณขายได้แค่30 ล้านเนี่ย กำไร 30% คือ 900,000 แล้วนะไอ้9ไม่ใช่สิ30 ล้านผมเบลอแล้ว300 ล้านนะยอดขายคุณ300 ล้านสมมตินะยอดขาย300 ล้าน กำไรเท่าไหร่ 90 ล้าน กำไร 90 ล้าน นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมเบลอแล้วเมื่อกี้ <laughs> เอางี้แล้วกันสรุปง่ายๆนะ ยิ่งพูดเดี๋ยวยิ่งงง ไอคนที่มีกำไรน้อยๆอ่ะขายได้100 บาทได้กำไร7 บาท นะคือ 7% แต่คนที่บริหารต้นทุนดีเนี่ย ขาย30ได้กำไร9 บาท นึกภาพออกไหมได้กำไรมากกว่าจำนวนเงินมากกว่าไอคนนั้นได้7 บาทไอเราขาย30ได้ 9 บาทคือได้กำไร 30% ไง แต่คนขาย100ได้กำไรแค่ 7% คือ7 บาทนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอคนขายได้น้อยและกำไรเยอะขนาดนี้ต้องเรียนรู้นะหลักการ เบื้องต้นที่ผมอ่านหนังสือมาเยอะๆเนี่ยนะฮะ เน้นที่ต้นทุนนะควบคุมต้นทุนให้อยู่นะ มือใหม่อสังหาส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูเรื่องต้นทุนคือสนใจแต่ว่ากูอยากสร้างบ้านที่สวยๆดีๆหรูๆอะไรเงี้ยคุณอย่าลืมนะคุณสร้างบ้านขายคุณไม่สร้างบ้านอยู่เองเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนในการดำเนินการต้นทุนในการก่อสร้างต้นทุนในการบริหารสำคัญที่สุด นะครับเขาก็ สรุปไว้แบบนี้ นะครับก็อย่างที่บอกนะคืออสังหาปี64เนี่ยนะครับ มันก็มีแนวโน้มที่จะทรงตัวจากปี63นะครับแต่ว่า มันคงไม่ตกต่ำไปกว่านี้แล้วนะไม่ตกต่ำไปกว่านี้แล้วแล้วก็ อย่างที่บอกก็คือว่าภาพรวมก็คือคอนโดกับทาวน์เฮาส์เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะล้นและคอนโดมันล้นก่อนนะต่อมา developer ก็สึกทะลึ่ง เขาเรียกว่าไง ผลิตหรือพัฒนาโครงการที่เป็นทาวน์เฮาส์ออกมาขาย นะคนซื้อก็ยังไม่มีแรงซื้อเพราะว่าไอคนที่มีกำลังซื้อลูกค้าที่มีศักยภาพในการกู้หรือกำลังซื้อจริงเนี่ย เขาล่อไปตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วละ <laughs> เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้เขาก็จะบางคนก็ไม่คิดที่จะกู้ซื้ออะไรเพิ่มอีกนะก็อยู่แค่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย กำลังซื้อมันหดหายไปนะกำลังซื้อมันหดหายไปนะ ก็รอดูแล้วกันนะครับก็ ข้อมูลวันนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ท้าเศรษฐกิจแล้วก็ข้อมูลวิจัยจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับ ก่อนจบนะฮะก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ เห็นที่ผมโชว์หน้าจอนี้แล้วนะครับเป็นรูป แก้วกาแฟนะฮะของบริษัทผมเองนะครับสีขาวกับสีดำ ใครอยากได้นะครับไม่ต้องเสียตังค์นะ ให้ฟรีเลยแต่ว่าต้องทำตามกติกานิดนึงนะครับคือนะครับ capture นะครับไม่ใช่ capture สิ แชร์นะฮะแชร์คลิปของผมในช่อง YouTube เนี่ยไปทั้งหมด12แชร์นะครับใน Facebook และแคปหน้าจอเอาไว้นะครับหน้าจอเอาไว้แล้วส่งมาที่ LINE ID ผม @antonio นะครับ แล้วผมจะจัดส่งนะแก้วกาแฟนะให้เลือกได้1สีนะครับคือพอคุณ แชร์ไปแล้วครบ12คลิปแล้วนะคุณ capture หน้าจอส่งมาที่ LINE ID ผม @antonio นะแล้วก็บอกว่า อยากได้แก้วกาแฟสีอะไรนะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลที่อยู่ที่จัดส่งและเบอร์ติดต่อนะ เน้นย้ำนะครับอยากได้แก้วสีอะไรนะครับได้แค่แก้วเดียวนะได้แค่ใบเดียวนะ แล้วก็ชื่อนามสกุลที่อยู่นะและเบอร์โทรติดต่อนะ ส่งมาให้ผมนะที่ LINE ID ผมแล้วผมจะให้ทีมงานจัดส่งไปให้นะครับ ก็ฟรีๆกันไปตามนี้ <laughs> นะครับโอเควันนี้จบแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ